สวัสดี FC ที่น่ารักทุกคนนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เกม Car Parking Multiplayer กับผม CoNela นะครับสำหรับคลิปในวันนี้ก็ไม่มีอะไรครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาดูวิธีการปรับภาพในเกมยังไงให้มันเป็นตอนกลางวัน หรือปรับยังไงให้มันเป็นตอนกลางคืน ตั้งแต่อัปเดตมาคงจะมีน้องๆหลายๆ คนที่ยังทำไม่เป็นนะครับผมนะเพราะว่ามันสามารถปรับได้หลายรูปแบบเลยนะครับผมไม่ใช่แค่แบบว่าอยากจะปรับกลางคืนก็เป็นกลางคืน ปรับกลางวันก็เป็นกลางวัน บางคนปรับกลางคืน แต่พื้นสว่างอะไรแบบนี้บางคนปรับเป็นกลางวันแต่ท้องฟ้ามืดอะไรแบบนี้ครับผมซึ่งมันสามารถปรับได้หลายอย่างมากครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะมาบอกให้ละเอียดเลยนะครับผมสำหรับคนที่ไม่รู้ว่ามันต้องปรับอะไรยังไงบ้าง ซึ่งผมก็ลองปรับเล่นๆดูละผมรู้ละพอจะรู้บ้างเลยครับว่ามันต้องปรับอะไรยังไงเดี๋ยวผมจะมาสอนท่านผู้ชม เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันในเกมดีกว่าท่านผู้ชมว่ามันปรับยังไง let's go ครับ เอาละท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมก็เข้ามาอยู่ในด่าน Desert นะครับท่านผู้ชมคงจะสังเกตว่าตอนนี้ท้องฟ้ามันเป็นตอนกลางคืนนะครับ ซึ่ง เราสามารถปรับได้ที่อย่างแรกเลยนะครับ กดไปที่ฟันเฟืองครับ อันนี้จะเป็นการปรับเป็นกลางวันหรือว่ากลางคืนนะครับ ทุกคนเห็นเมาส์ผมไหมครับ ด้านมุมขวาบนรูปฟันเฟืองกดเข้าไปหนึ่งทีครับ จากนั้นกดที่รูปกราฟิกครับ แล้วก็ทุกคนจะเห็นตรงจุด 4 จุดใช่ไหมครับ ตรงซ้ายมือเป็นจุดสีขาวๆอ่ะอันนี้คือบอกเผื่อบางคนมองไม่เห็นนะครับ ถ้าเป็นอันแรกครับผมนี่ครับ มันจะเป็นตอนเช้าครับผมนะ บรรยากาศก็จะเป็นตอนเช้าแบบนี้เลยครับ มีก้อนเมฆมีท้องฟ้าสว่างกันเลยทีเดียวครับ แต่ทุกคนจะสังเกตได้ว่าเอ้ย ทำไมภาพมันยังดูมืดๆอยู่เลย อันนี้เดี๋ยวผมจะบอกอีกทีนึง แต่ถ้าอยากจะปรับเป็นตอนกลางคืนครับ กดเข้ามาที่เดิมครับ กด skybox 2ครับปุ๊บ อ่ะ อันนี้จะเป็นตอนกลางคืนแต่รถมันจะสว่างท่านผู้ชมพอจะเข้าใจไหมครับ อันนี้ถามว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ อันนี้เป็นเพราะว่าผมไปปรับในส่วนที่ผมจะพูดอีกทีนึงอ่ะ ผมจะบอกอีกทีนึงว่าปรับยังไงให้มันเป็นแบบนี้นะครับผมให้พื้นสว่างแต่ท้องฟ้าเป็นสีดำนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะบอกอีกทีนึง แต่ผมจะให้ดูก่อนว่า skybox หรือว่าการปรับภาพกลางวันกลางคืนมันมีกี่รูปแบบ อันนี้อันเมื่อกี้นี่คือผมปรับรูปแบบที่2นะครับ รูปแบบต่อไปรูปแบบที่3ปุ๊บ อ่ะรูปแบบที่ 3 ก็จะเป็นตอนกลางคืนหมดเลยครับ เห็นไหมครับ จะสังเกตได้ว่า มันจะมืดหมดเลย มันจะมืดหมดเลย เฮ้ย แล้วจะทำยังไงล่ะพี่อยากให้แบบว่าเป็นท้องฟ้าสีดำแต่อยากให้มันสว่างสว่างเดี๋ยวผมบอกเดี๋ยวใจเย็นก่อน เดี๋ยวผมให้ดูอีกอันนึงให้ดูอีกอันนึง ต่อไปเป็น day and night cycle นะครับ คล้ายๆว่ามันจะ random บรรยากาศเอง คล้ายๆว่าเหมือนให้นาฬิกามันเดินเองอะไรประมาณนั้น เดี๋ยวมันจะปรับเป็นตอนกลางวันตอนกลางคืน เดี๋ยวมันจะปรับสภาพอากาศของมันเอง ก็ให้เราเลือกตัวสุดท้าย อ่ะเดี๋ยวผมจะมาบอกทีละอันเลย อันที่หนึ่ง เฮ้ยไม่ดีกว่าเดี๋ยวผมจะบอกทีเดียวคือเราสามารถทำทีเดียวได้เลยให้ทุกคนเลือกที่ skybox ที่2นะครับถ้าใครอยากให้เป็นท้องฟ้ามืดๆแบบนี้ครับ เลือกเป็นอันที่2นะครับแล้วผมจะ ปรับให้รถมันสว่าง นี่แหละคือผมเชื่อได้เลยว่าหลายๆคนอยากจะทำตรงนี้เป็น นะครับให้ทุกคนปรับมุมกล้องครับทีนี้ ปรับมุมกล้องแล้วทุกคนสังเกตตรงรูปกล้องที่มันมีฟันเฟืองอยู่ด้านล่าง ปรับให้มันมาเป็นแบบนี้ครับนี่เห็นไหม พอเราปรับมุมกล้องมาเป็นแบบนี้ครับมันจะมีรูปกล้องแล้วก็รูปหลอดไฟขึ้นมาครับตรงนี้แหละจุดสำคัญมันอยู่ตรงนี้แหละท่านผู้ชม ที่เราจะปรับความสว่างถึงแม้ว่าเราจะปรับเป็นตอนกลางคืนก็ตามแต่ถ้าเรามาปรับในจุดนี้เนี่ยเราจะสามารถทำให้มันสว่างได้ แต่ท้องฟ้าจะไม่สว่างนะท้องฟ้าจะเป็นตอนกลางคืนกดเข้าไปหนึ่งทีครับปึ๊บแบบนี้ครับ จากนั้นครับผมกดที่ Change Color ครับเห็นเมาส์ผมไหมครับ Change Color กดเข้าไปหนึ่งทีครับปั๊บ มันก็จะเบลอๆหน่อยนะผมก็ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกัน โอเคครับจากนั้น มันจะมีให้เราปรับอย่างแรกครับนี่อันนี้คือปรับแบบว่าโทนสีเราอยากให้มันสีแบบว่าฟ้าสีแดงๆหรือว่าสีเหลืองๆออกแนวโทนย้อนยุคอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบของเราเลยนะครับผมแล้วแต่คนอยากจะปรับแบบไหนก็แล้วแต่ถ้าปรับลงแบบนี้มันก็จะมืด ปรับขึ้นมันจะสว่าง แต่ผมแนะนำว่าอย่าปรับขึ้นสุดนะครับให้ปรับลงมาประมาณนิดนึง ประมาณไม่ต้องขาวสุดนะเอาขาวสักเกือบสุดพอละ จากนั้นครับผมให้เราทำการเลื่อนทุกคนเห็นภาษาอังกฤษตรงนี้ไหมมันมีคำว่า sun จากนั้นให้เลื่อนไปทางขวาทีนึงครับปุ๊บ ไอตัวนี้มันจะคือตัวที่ทำให้สว่างนะครับ เห็นไหม ดูผมปรับขึ้นสุด เป็นไง เห็นไหมท้องฟ้าเป็นสีดำแต่บรรยากาศรอบตัวเราเนี่ยมันจะสว่างหมดเลยนี่แหละครับทุกคนนี่คือตัวที่สำคัญที่สุดในการปรับให้ภาพมันสว่าง ทุกคนลองปรับลงสุดดูเห็นไหมมืดตึ๊บเลย นะครับสมมุติว่าผมจะปรับตัวนี้ไว้ สว่างสุดนะ แล้วผมจะเลื่อนมาที่ซันนะเลื่อนมาที่เป็นดวงอาทิตย์ ผมปรับดวงอาทิตย์ลงเห็นไหมมันก็ยังสว่างอยู่นะครับผมแม้ว่าผมจะปรับแสงในตัวนี้โทนสีเนี่ยปรับลงให้เป็นสีดำสุดเลยมันก็ยังสว่าง เพราะว่าอันนี้มันเป็นแค่โทนสีครับมันไม่ใช่ปรับความสว่างครับ เพราะว่าบางคนหลายๆคนไม่รู้นะครับว่ามันปรับตรงไหนตรงนี้เลยนะครับมันเขียนว่า ambient อะไรสักอย่างหนึ่งผมอ่านภาษาอังกฤษไม่เก่งครับ นะครับมันต้องมาปรับตรงนี้ครับ ทุกคนหวังว่าจะเข้าใจนะปรับน้อยครับอยากให้มืดแบบไหนก็ปรับตามใจชอบเราเลยอยากได้สว่างสว่างมากก็ตามนี้เลยแต่ผมชอบบรรยากาศแบบนี้นะผมชอบแบบท้องฟ้าสีดำแล้วก็ให้พื้นมันเป็นสีขาวๆแบบนี้ จากนั้นเราก็กด save ครับผมกด save แล้วก็สามารถปิดไปได้เลยนี่ เห็นไหมทุกคนแล้วมันก็จะอยู่ไปกับเราตลอดเลยนะครับไม่ว่าเราจะเข้าไปด่านไหนก็ตามมันก็จะเป็นบรรยากาศแบบนี้นะครับผม ท่านผู้ชมเข้าใจไหมไม่เข้าใจก็คอมเมนต์ถามได้เดี๋ยวผมจะมาตอบให้นะครับผม สำหรับคนที่ไม่เข้าใจ นี่ตอนนี้ผมมากับ Nissan Silvia S14 เราจะพามาซิ่งกัน รถคันนี้เหมือนว่าน้องเขาจะแต่งเป็นสาย drift มานะครับแต่ผม drift รถ drift ในเกมนี้ไม่เป็น นะครับก็ค่อนข้างจะเอาเรื่องจัดๆอยู่ อ่ะเดี๋ยวผมจะทบทวนอีกทีนึงนี่ครับ สมมติผมปรับไว้แบบนี้แล้วผมอยากจะเปลี่ยนให้มันเป็นท้องฟ้าตอนกลางวันก็เราก็มาปรับตรงนี้ได้เลยปุ๊บนะเห็นไหมท้องฟ้ามันก็จะสว่างมาเป็นตอนกลางวันนะครับผมแล้วก็เราก็สามารถปรับความสว่างได้อีกนะแม้ว่าเราจะปรับเป็นตอนกลางวันแล้วเราก็เปลี่ยนมุมกล้องมาแล้วก็มาเลือกตัวนี้เหมือนเดิม นะครับนี่ เปลี่ยนมุมกล้องมาให้มันมีหลอดไฟนะครับแล้วก็มานะครับเลือกได้นะครับผม แต่ถ้าเลือกแบบนี้ท้องฟ้าจะสว่างแต่บรรยากาศจะมืดครับ ถ้าอยากให้บรรยากาศสว่างก็ปรับขึ้น อันนี้ก็เป็นโทนสีปึ๊บอยากได้สีแบบออกแนวย้อนยุคเหลืองๆก็แล้วแต่คนชอบเลยนะครับผมแล้วแต่คนชอบปรับได้ตามใจเลยนะครับผม ส่วนอันนี้คืออะไรฝั่งซ้ายมือทุกคนอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะเดี๋ยวผมจะ โอเคประมาณนี้พอจะเห็นไหมผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมมันเบลอ นะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของดวงอาทิตย์นะครับผมด้านบนเป็น ความเงาของไม่ใช่เขาเรียกว่าความสว่างนั่นแหละ นะครับความสว่างตรงนี้ก็สามารถปรับได้เหมือนกันนะครับผม เดี๋ยวผมขอวาร์ปตีออกมาตรงนี้ก่อนนะครับผมรำคาญนะฮะ อะไรก็ไม่รู้ โอเค ซ้ายมือขีดด้านบน นี่ก็สามารถปรับความสว่างได้เช่นกันแต่ผมแนะนำว่าให้ปรับอยู่ประมาณระดับกลางนะครับมันจะได้แบบไม่แสบตาเกินไป ส่วนอันล่างตรงนี้เป็นการปรับดวงอาทิตย์นะครับอยากให้ดวงอาทิตย์อยู่ประมาณไหนบนหัวก็อยู่ตรงกลาง ถ้าสุดเลยก็ดวงอาทิตย์มันก็จะเหมือนนาฬิกาครับทุกคน ถ้า ลงมาทางซ้ายสุด มันก็จะเหมือนเป็นตอนเช้ามาตรงกลางก็จะเป็นตอนเที่ยง เลื่อนไปด้านขวาก็จะเป็นตอนบ่ายๆอะไรประมาณนั้นนะครับผม นะครับพอจะเข้าใจไหมแต่ส่วนตัวแล้วผมชอบแบบว่าปรับ กราฟิกให้ท้องฟ้ามันมืดแบบนี้ครับ แล้วผมก็จะมาปรับในส่วนของตัวนี้ให้มันสว่างเปริบแบบนี้ นี่ผมชอบประมาณนี้โทนประมาณนี้ ส่วนตัวนี้ตัวนี้ก็เงารถโอเคประมาณนี้ผมจะปรับไว้ประมาณครึ่งหนึ่ง แล้วก็กด save ด้วยนะครับไม่งั้นมันจะไม่ save ให้เรา นี่ประมาณนี้เลยแค่นี้เราก็ได้แบบว่าปรับบรรยากาศตามใจชอบแล้วครับนี่ บรรยากาศท้องฟ้ากลางคืน เสียหายหลายแสน เข้าใจไหมทุกคนไม่เข้าใจก็คอมเมนต์สอบถามผมมาได้นะครับอันนี้คือผมบอกแบบละเอียดมากๆแล้วนะ ถ้ายังไม่เข้าใจก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะฮะ โอเคเดี๋ยวผมหาคนแข่งด้วยสักหน่อย R34 คันนี้ อุ้ย414ว่ะเดี๋ยวขอลองกับ414สักหน่อยครับ414บางคันผมก็สู้ได้นะ414ก็จริงแต่มันก็ขึ้นอยู่กับการจูนของเราด้วยครับไม่ใช่ว่าจะ414แล้วจะแรงทุกคันมันไม่ใช่นะครับ แล้ว414มันไม่เหมือนแต่ก่อนครับทุกคน เจอโปรซื้อไปจะหัวเราะให้ โอ้โหหน้ารถผมนี่ยับเยินนะไปชนไอ้ เหล็กไอ้ตัวเนี้ยโอ้โหชนนิดเดียวพังยับเยินเลย มา ดูเหมือนว่าพี่แกนี่จะ burn ยางนานซะเหลือเกิน เข้ามาเลยครับผมพร้อมเลยครับ Let's go one two three จวด เฮ้ยคันนี้แรงคันนี้แรง 414 คันนี้ของจริง นะครับ ออกตัวควันขึ้นแบบนี้แสดงว่าของจริงนะครับ แต่บางครั้งที่ผมเจอเนี่ยไม่แรงแบบนี้ก็6วิอ่ะ6วิถ้าไม่ใช่รถ 414 มีคันไหนวิ่งได้6วิผมคิดว่าน่าจะเป็นพวก S15 พวก R34 อะไรแบบนี้ เอาก็นี่ไง S15 ขับอยู่ทำไมสู้ไม่ได้ <laughs> รถที่ผมจับแล้วแบบไม่ใช่รถโกงนะหมายถึงรถที่แบบไม่ต้องโกงนะที่ผมเอามาเล่นผมรู้สึกว่า R34 เนี่ยโคตรแรงครับในการแข่ง400 เมตรคือทำเวลาได้ดีมากครับผมลงไป6วิเลยสุดจริงไรจริงสำหรับ R34 นะครับ ซูเวียคันนี้ผมก็รู้สึกว่าเหมือนจะ ไม่ได้จูนในส่วนของเกียร์มาเต็มประสิทธิภาพหรือเปล่านะเห็นไหม อันนี้ผมก็ยังปรับไว้สูงอยู่เลยเอาสัก 3.46 จากนั้นผมก็จะไปดูในส่วนของเครื่องยนต์โอ้โหเครื่องยนต์ก็ไม่ใช่เครื่องยนต์ 400,000 นี่ผมใส่เครื่องยนต์ 400,000 เข้าไปแล้วก็เทอร์โบ 200,000 ยัดไปครับผมจะใส่เป็นยาง touring ละกันนะครับผม โอ้โหน้องเขายังอัพรถได้ไม่เต็มเลยนี่ว่า นะครับนี่ fast gearbox ก็ว่าอยู่ทำไมเข้าเกียร์ช้าเมื่อกี้สู้เขาไม่ได้ครับ ไม่ได้ใส่ในส่วนของการเปลี่ยนเกียร์ให้เร็วขึ้น ตอนนี้ได้แรงม้ามา 1,695 แรงม้าไปเดี๋ยวผมจะพาเอาไปลองขับดูเฮ้ยเดี๋ยวนะ ทำไมมันเตี้ยวะเนี่ย อ๋อโอเค ประมาณนี้ปุ๊บ เราจะลองเอาไปแข่งใหม่ผมอยากรู้ว่ารถคันนี้มันจะแรงหรือเปล่านะครับสำหรับ CVS S15 ที่น้องเขาให้ผมมา เห็นไหมทุกคนบรรยากาศคือดีมากเว้ย เวลาเล่นแบบเนี้ยมันรู้สึกว่าไม่แสบตาครับ แต่ถ้าปรับเป็นตอนกลางวันแล้วเราไปปรับในส่วนของความสว่างขึ้นเนี่ยผมรู้สึกว่าเล่นไปนานๆแล้วมันแสบๆตายังไงไม่รู้ ผมชอบบรรยากาศแบบนี้ครับให้มันสว่างแค่บริเวณพื้นโลกครับ บริเวณพื้นรอบตัวเราแค่นี้พอแล้วครับไม่ต้องให้ท้องฟ้ามันสว่าง เพราะว่าผมรู้สึกว่าถ้าเล่นไปนานๆเนี่ยมัน แสบตาเอาเรื่องครับเฮ้ยผมอยากลองกับรถคันนี้ว่ะนี่ครับมาชนผมด้วย มา ขอลองสักเสาหน่อยพี่พอดีว่าผมเพิ่งซื้อรถมาใหม่แล้วผมอยากจะลองแข่งกับพี่พี่ช่วยรับคำท้าผมหน่อย ไม่รับคำท้าแล้วก็ไม่ปฏิเสธอะไรครับเนี่ย แล้วผมจะไปท้าคนอื่นแข่งก็ไม่ได้สิแบบนี้ โอเคเดี๋ยวผมขอโอ้โห เฮ้ยจะว่าไปออกตัวโหดนะเนี่ยหลังจากไปจูนมาใหม่ มีคนขาย Lamborghini Gallardo 5 ล้าน แลมโบกาลาโดอันนี้คืออะไรปอร์เช่ว่ะปอร์เช่นี่ใช่รถเติมไหมปอร์เช่รู้สึกว่าจะไม่ใช่รถเติมนะครับจะเป็นในส่วนของ 350Z ที่เป็นรถเติมนะครับขาย 21 ล้าน แรงม้าใช้ FGG ทำแน่เลยครับ 1,699 แรงม้าซึ่ง โอ้ไม่ดีไม่ดี 21 ล้านเลยนะครับ แจกรถกระป๋องราคา 1 บาท ค่ากระดอบ้างอะไรวะ <laughs> กระดอบ้างอะไรวะเนี่ยพิมพ์อะไรก็ไม่รู้ทุกคนอ่านตรงคอมเมนต์ด้านบนดูดิใครพิมพ์ใครอ่านแล้วเข้าใจบ้างบอกผมหน่อย ผมอ่านแล้วงงมากเลย ค่ากระดอบ้างคืออะไรวะ โอเคตอนนี้ผมสามารถท้าคนในเกมแข่งได้แล้วเอาเป็นEK คันนี้90แรงม้า EK ท้าแข่งไม่ได้เอาเป็น Lambo เอา F1 ก็ได้มา F1 ครับรับคำท้าผมหน่อยครับผมอยากจะลองความเร็ว เหมือนว่าเขาจะรับคำท้าอยู่นะครับ เอ้าอันนี้คือผมยังไม่ได้กดท้านี่ว่า โอเคขอท้า Lambo แล้วกัน Lambo สีแดงคันเมื่อกี้ Lambo ครับรับคำท้าผมหน่อยครับผมอยากจะลองความเร็วรถเฉยๆ โอ้ยไม่มีใครแบบว่า อยากแข่งรถกับผมเลยครับช่วงนี้ก็เป็นเวลาช่วงดึกๆครับ นะคนก็ไม่ชอบแข่งรถมากสักเท่าไหร่ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเหมือนกันส่วนมากเขาจะมายืนดูช้อปปิ้งรถอะไรแบบนี้ส่วนมากนะครับ ท้าไปแล้วก็ไม่ปฏิเสธด้วยนะเราจะโอ้โหเสียเวลาไหมเนี่ยผมจะไปท้าคนอื่นแข่ง เอ้ย สงสัยน้องเขาปรับในส่วนของการถ่วงน้ำหนักมาด้วยหรือเปล่าผมรู้สึกว่าเวลาผมเลี้ยวเนี่ย เหมือนรถมันจะคว่ำนะครับเหมือนว่าเขาจะเอาในส่วนของการถ่วงน้ำหนักไปไว้ที่ด้านหลังหรือเปล่าหรือไว้ที่ด้านหน้านี่แหละมันทำให้รถมันโยกแบบนี้เพราะว่าปรับสูงแค่นี้มันไม่น่าจะมีผลอะไร โอเคตอนนี้ผมสามารถท้าคนในเกมแข่งได้แล้วเอาเป็นคันนี้แล้วกันคันนี้ครับ อันนี้น่าจะเป็น Ford ใช่ไหมดูจากโลโก้แบบนี้แล้วน่าจะเป็น Ford รับคำท้าผมหน่อยเถอะพี่ ผมอยากจะลองรถนะว่ารถผมวิ่งได้กี่วิมันต้องแบบสั้น มาเลย เดี๋ยว มันต้องมีการ burn ยางสักนิดหนึ่งครับท่านผู้ชมก่อนที่เราจะแข่งเนี่ย เพราะว่ายางเราเพิ่งซื้อมาใหม่มันยังไม่ได้เจิมกับถนนไงเอ้าเดี๋ยวนะ <laughs> พี่แกออกตัวไปแล้วอะไรวะเนี่ยเอ้า ผมยังไม่ได้แข่งเลย ออกตัวเกือบยกล้อครับคุณผู้ชม โอ้โหถือว่าเอาเรื่องจะจัดถึง300ไหมภายใน400เมตรไม่ถึงว่ะอยู่ที่289กิโลเมตรต่อชั่วโมงเฮ้ยแต่ผมชนะ <laughs> โอ้ชนะเฉยโอ้ไม่คิดว่าจะชนะด้วยซ้ำ ขอโทษครับพี่เฮ้ยเป็นผู้หญิงด้วย ต้องเป็นผู้สาวแน่เลยเฮ้ยเขาท้าผมอีกแล้วมา92แรงม้าควีน ด้วยนะชื่อเหมือนผู้หญิงเลย หรือว่าเป็นผู้หญิงมาเล่นหรือเปล่าวะเนี่ยผมว่าไม่น่าใช่หรอก เฮ้ย F1 หลบหน่อยโอ้โหเดี๋ยวจะแข่งไงวะเนี่ย โอ้โหโกงโกงโกงเกินถือว่าต่อให้ละกันถือว่าต่อให้ละกันครับจังหวะนี้ผมก็แซงมาแล้วครับท่านผู้ชมเรียบร้อยครับมาดูเวลากันผมว่าผมชนะ อุ้ย เวลาดีกว่ารอบเมื่อกี้อีกคิดว่านะ เอาอีกหรือเปล่าเอาอีกหรือเปล่า กล้าแข่งกับผมอีกหรือเปล่าครับโทษทีครับรถพี่มันแรงวิ่งได้8วิก็พอวะ <laughs> เพราะว่าเซตจูนเราอาจจะไม่ได้จวดจ้าสักเท่าไหร่นะครับ ขับมาตรงนี้แล้วก็ drift ไป1 step เฮ้ยเวลาเบรกแล้ว เหมือนว่าจานเบรกมันจะร้อนมันจะเป็นสีแดงนะ เราผมลองดูขอดูหน่อย ปึ๊บเอ้าไม่เป็นสีแดงแล้วเหมือนมันร้อนอ่ะ ต้องวิ่งมาเร็วๆนี่เห็นไหมเห็นไหม อ๋อมันแป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็หายแล้ว ถือว่าฟิสิกส์ถือว่าสมจริงมีความสมจริงพอสมควร <laughs> นะครับผมคนก็เล่นเยอะนะครับเกม Car Parking ไม่ใช่ว่าคนเล่นน้อยนะ ทำเป็นเล่นไป ขายดีไหมรถคันนี้ไม่ขายดีกว่า โอเคท่านผู้ชมสำหรับคลิปในวันนี้ก็จะมีประมาณนี้ละกันนะครับผมก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับใครที่ไม่เข้าใจตอนที่ผมสอนตอนแรกนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาสอบถามได้ที่คลิปวิดีโอนี้ใต้คอมเมนต์เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาตอบให้ว่าเอ้ยอาจจะงงตรงไหนในส่วนของตรงไหนเดี๋ยวผมจะตอบให้ทุกคนเลยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับทุกคนไว้ผมเคียงมุมกล้องมากเลยเป็นอะไรเนี่ยมันชอบหมุนเองเนี่ย